มื้อนี้แม่น้อยตื่นแต่เช้าเลยค่ะ สิเลาะเบิ่งทุ่งแต่เช้าค่ะมื้อนี้ <laughs> บักบวบน้อย มันเกิดเองนะพี่น้องเนี่ย <laughs> เอ้ย หน่วยน้อยโพด ดอกอัญชัน เดี๋ยวแม่น้อยสิมาเก็บไปไว้ต้ม อัญชัน อัญชัน อันนี้หมากเสาวรสค่ะ ไอ้แต่ก่อนนี่แม่น้อยสิมีไอ้หน่วยสีม่วงเดะ อันนี้มันจะเป็นสีเหลืองค่ะ คือมันหลายหลายแม่น้อย ผัดตัดถิ้มเนาะ มันหลายโพด บัดเหลือไว้อยู่ ผัดเป็นสีเหลือง แต่ว่าคันเป็นสีออก ม่วงอะ มันหอม มันจะบ่ค่อยเปรี้ยวแรง แต่ว่าตัวนี้เปรี้ยว ก็ดีอยู่ ได้วิตามินซี ไอ้ช่วงแม่น้อยเป็นคอเลสเตอรอลนะคะ ไขมันในเลือดสูง แม่น้อยกินน้ำเสาวรสนะ ที่แม่น้อยถ่ายลงคลิปบ่อยๆอะค่ะ ดีขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้แม่น้อยบ่ได้กินยาแล้ว ก็คือเสาวรสนี่มันเป็น มันเฮ็ดให้บ่มีไขมันในเลือด แต่ว่ามันก็อาจสิแล้วแต่คนเนาะ แต่ว่าแม่น้อยกินน่ะ แม่น้อยบ่ได้กินยาเลย อืม มาแอบส่องบัว แต่ถ้าเรามาบ่ายบ่ายนี่มันสิบ่บานเดะพี่น้อง มันสิหุบ ยามมื้อเช้านี่บานดีดี น้องชายแม่น้อยนั่นสั่งมาให้ ที่แม่น้อยโยนลงไปก่อนสงกรานต์ค่ะ กับลูกสาว เลาว่า อั่น อั่น เดี๋ยวสิสั่งบัวมาให้ พอให้เจ้าย่างถ่ายคลิปได้เบิ่งดอกไม้ในสาเจ้าว่าซั้น โอ๊ย แม่นความเลา เป็นแนวที่แม่น้อยมักก็คือดอกบัวนี่ล่ะ แม่น้อยสิมักดอกบัว ดอก ไอ้ลีลาวดี แม่น้อยสิมักเลา เนี่ย เริ่มน้อยลงแล้วค่ะ แต่ก่อนนี่แถวนี้เต็มเลยพี่น้องเนี่ย นั่นก็เหลือแต่จุ่มนั่น แต่ว่าก็ยังหลายอยู่ เห็นแล้วมันชื่นใจเนาะค่ะ มันสดชื่นดี เมื่อวานนี่ตกจักหน่อยอยู่เด้ค่ะ ฝน แต่ว่ามื้อนี้แดดออกแต่เช้าเลย อันบ่ค่อยตึงปานใด เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ก็คืออั่นพู้นน่ะ เพลี้ยลงเต็มหนึ่ง น่ะ พู้น เพลี้ยเพลี้ยพี่น้องเพลี้ย เพลี้ยสีขาว คือเราก็ปลูกไป บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเลา แต่ว่าก็หวานอยู่ นาข้าวก็เขียวค่ะ หลานชายเพิ่นมา อั่น เพิ่นมาใส่ปุ๋ยสองสามมื้อก่อนเนี่ยค่ะ เบิ่งเป็นตาออนซอนของเลาอยู่ น่ะ เขียวดีแตกกอดีค่ะ อันที่ที่เพิ่นมาดำ เพิ่นมาสามนะค่ะ เนี่ย เบิ่งลูกชายกับลูกไผ่มาสาม งามงามค่ะพี่น้อง หญ้านี่หญ้าเนเปียนะคะ หญ้าเทิงคันแท่นี่ค่ะ เนี่ย อีก อีก อีกไร่หนึ่ง งามของเราเด้พี่น้องบ่มีหญ้าเพราะว่าเราตัดใบไปแล้ว แม่น้อยก็สิย่างมาฮอดนี่ อุ้ย กระรอกน้อยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ นั่นๆๆกระรอกน้อย แม่น้อยเห็นอยู่นี่คู่หนึ่ง คู่หนึ่ง สงสัยเลาสิอยู่เป็นคู่ค่ะ ซึ่งตอน ตอนที่ ตอน ตอนที่แม่น้อยปลูกใหม่ใหม่เนาะ ปีแรกอะ มันจะมีค้างคาวสีส้มมาอยู่นำคู่หนึ่ง แล้วก็เห็นอีกคู่หนึ่งก็สิแม่นกระรอกน้อยเนี่ยค่ะ มาอยู่นี่คู่หนึ่ง ถ้าแม่น้อยจอบลงมาก็สิเห็นเลามาหยอกกันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งอยู่นี่ อันนี้ผลงานคุณตานะคะ เดี๋ยวสิว่ามีแต่ผลงานคุณยาย อันคุณตานี่เล่าน้องชายไปเก็บเม็ดมันมาเนาะ มะข่ามะข่าโมงนะคะ บัดที่นี่คุณตาเอาไปเอาไปถูกับไปถูกับหินนะคะ แล้วแม่น้อยเอามาแช่น้ำแล้วก็มาเพาะ คือคุณตาเราเอาไปเอาเม็ดมันไปถู ถูให้มันเป็นรอยแตกอะค่ะ เวลาเราเอามาเพาะมันก็เกิดง่าย เนี่ยใบมันสิใหญ่ อันนี้มะข่าโมงนะคะ ตอนน้อยๆนี่ คือจั่งบักสูง แต่ว่าพอเราได้ซัดแล้วไปบักอย่างใหญ่เด้บัดนี้ แถวนี้สิถี่กันค่ะ ลงไปข้างล่างสิเป็นห่างๆเด้พี่น้องแม่นแม่น้อยก็ถ่ายลงไปเรื่อยอยู่หรอก แต่ว่าถ้าถ้าบ่ได้แต่งตัวดีๆแหน่บ่ได้ใส่ไอ้รองเท้าบูทอิหยังซี้นะคะ มันสิมีหญ้าหลายอยู่ตรงข้างล่างแม่น้อยก็สิถ่ายถ้าบ่ได้แต่งตัวลงมา ส่ำย่างลงมาเล่นแม่น้อยก็สิบ่ได้ย่างลงฮอดจักเทื่อ ข้างล่างมันสิมีกอหน่อไม้มีอิหยังซี้นะคะ บางเทื่อก็ลงไปเอาหน่อไม้อยู่แต่ว่าแม่น้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิป เอาเนี่ยปัญหาของ ของต้นสักนะคะ แม่น้อยว่าต้นสักนี่สิบ่ค่อยได้ สิบ่ค่อยงาม มันงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าเห็นบ่มันก็หักอ่ะ มันสิมี มันสิมีหนอน หนอนกินไอ้ตรงลำมันน่ะค่ะมันก็สิหักลงแบบเนี้ย แม่น้อยเห็นหลายต้นนะคะ ที่มันเป็นแบบนี้ล่ะ เนี่ย เดี๋ยวสิให้หลานชายเอาลงให้ มันก็สิเป็นแบบนี้ ที่งามๆเทิงคันแทนาเนาะค่ะ มันสิเป็นพะยูง พะยูง อ่า ยางนา ประดู่ ไอ้ตะเคียนทองนั่นก็ก็ก็งามอยู่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่มันตอนปลูกน้อยน้อยนี่ใหญ่ไวอยู่ แต่ว่าพอใหญ่มาแล้วมันจะมีอิหยังเจาะลำมันค่ะ ก็คือต้น เนี่ยค่ะ ต้นสัก เนี่ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนี่ย จริงๆแล้วมันมันบ่น่าสิหักอะเห็นบ่ มันจะมี มันจะมีแนวเจาะมันค่ะ เนี่ย ต้นบักสูงแล้วเด้พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ เนี่ย เดี๋ยวมันต้องให้หลานมาเอาลงให้ อืม สะเดา อันนั้นตะเคียนทองค่ะ อันนี้พะยอม พะยอมตอนน้อยๆนี่แบบเหมือนกับสิใหญ่ช้านะคะ เพราะว่าตอนมันต้นน้อยๆส่ำ ส่ำฟุตหนึ่งนะคะ ส่ำฟุตหนึ่ง มันจะ มันจะมีหนอนมากิน มากินใบมันแบบเนี้ย แม่น้อยก็มานั่งบี้แต่ละต้นแต่ละต้นเด้พี่น้อง สมัยมันน้อยๆเนาะ เหมือนกับสิบ่ใหญ่ แต่พอใหญ่ก็ใหญ่ขึ้น เนี่ยมันสิเป็นลักษณะแบบแตกเป็นแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็คือ ต้นพะยอมนะคะเนี่ย แต่พอได้ใหญ่แล้วก็ใหญ่ไปเลย พุ่นน่ะ นกเต็มเด้พี่น้อง หน้าแม่น้อยนี่ ทำอะไรกัน มาเยี่ยมบ้านเธอนะ นกหลายพี่น้อง ยามมื้อแลง เพราะว่าหลายๆแบบเขาเจ้าเฮ็ดนาไร่ใหญ่เนาะ เขาเจ้าก็สิบ่มีต้นไม้ แต่ว่าสุ นาแม่น้อยนี่มันหั้นสิมีแบบหัวไร่ปลายนาอยู่ มันสิมีห้วยอยู่ ก็ต้นไม้ก็สิอยู่ท้ายห้วยเนาะ ก็สิมีให้นกอยู่อยู่ ก็บ่ได้ถือว่าบ่มีต้นไม้เลยนะคะ แถวเนี้ย เนี่ยเห็นบ่ อันนี้ก็พะยอมนะคะ แต่ก่อนแม่น้อยถ่ายมาต้นนี้น้อยๆเด้ เนี่ยพอตอนนี้ก็เริ่มใหญ่เป็นสาวแล้ว เริ่มใหญ่เริ่มหยังละค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยสิย่างขึ้นเมือได้บัดนี้ ช่วงนี้แม่น้อยก็สิกลางเว็นก็นั่งตัดผ้าตัดหยังไปค่ะ ก็ลง ถ้าตื่นแต่เช้าๆแหน่ คันแม่น้อยบ่ได้นอนดึกแม่น้อยก็ตื่นแต่เช้า ก็ลงมาแต่เช้าอยู่ ถ้านอนดึกแล้วมันก็สิตื่นสายเนาะ ธรรมดา เอาอีกรอบค่ะ อีกรอบ อุ้ย งามหลาย อ่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ